อ๋อนี่มันแบบ จะจามอีกอะ เอ้ยผมจะจามอีกแล้วอะ มันสามารถตัวตุ้ยนุ้ยได้มากกว่านี้ไหมอะผมชอบอันเนี้ยเห็นไหมแก้มเขาเยอะดีอะ เน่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 เอาเอานี้ครับแก้มเขาเยอะดีใส่ผมผู้หญิงได้ด้วยนะเนี่ยครั้งนี้ผมบอกเลยว่าผมจะแต่งตัวแบบติดหล่อนะครับผมจะไม่เอาฮาแล้ว เออน่ารักอะ น่ารักอะ warm ก่อน warm ก่อนอาเชิบอาเชิบอาเชยอาชอบ อันนี้คือนักแข่งจากทางด้านประเทศไทยนะครับผมมีนามว่าสมปอง ตลอนทัวร์ <laughs> มาแล้วโอ้เราน่ารักจัด <laughs> น่ารักอ่ะ เฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ บอยโก้นักแข่งจากทางด้านยูเครนนะครับ นี่ <laughs> สมปองตลอนทัวร์ <laughs> เนาะ คนครับขอกำลังใจคอยเชียร์ผมด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ตรงกลางเลย ต้องบอกก่อนว่าผมไม่รู้ตุ่มเติมเลยนะครับว่ามันเล่นยังไงเนี่ย จู่ๆก็เข้ามาเลย warm warm ก่อน warm warm ไป ไปดิเอา ทำไมมันไม่ไปอ่ะ ต้องกดย้ำเหรออ๋อ จริงด้วยครับต้องกดย้ำย้ำย้ำถึงจะวิ่งไวนะ เมื่อกี้มีใครได้เสียงสมปองไหมครับการเฟ้นหานักวิ่งหนึ่งร้อยเมตรถ้าเราได้อันดับที่สี่หรือว่าดีกว่านั้นนะครับเราจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับผู้เข้าแข่งขันตัวแทนจากประเทศไทย นายสมปองตลอนทัวร์ แล้วเราอย่างเด่นนะเราอยู่แบบเลนกลางเลยอะ ผมสามารถแบบสกัดขาคนอื่นได้ไหม ไป ไปแล้วไม่สนสี่สนแปด <laughs> วิ่งวิ่งหน้าตั้งเลยโอ้โห ไม่มีใครสามารถหยุดความแบ๊วของเขาได้นะครับนายสมปองตลอนทัวร์เนี่ย นะ มามืดจริงๆนะครับเนี่ยแต่หน้านี่อาจจะยังนะ <laughs> โอ้โหมาดู replay กันดีกว่านะครับ มาดูซิว่านายสมปองตลอนทัวร์นี่เขาจะออกตัวได้ดีหรือเปล่า เฮ้ยดีอยู่นะ แล้วเขาสับตีนแตก <laughs> วิ่งหน้าตั้งเลย หนวดกระพือ <laughs> ไวจัด พับสโลมันมัน ตอนนี้ speed ปะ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 อุบ้า มีแต่ตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ดูดิดูหุ่นเขาดิ หุ่นแบบหุ่นนักกีฬาแบบพร้อมสกัดขาผมตลอดเวลา นี่นะครับตัวแทนจากประเทศไทยเรามาเอาใจช่วยคุณสมปองตลอดทัวร์กันดีกว่านะครับผม เต็มตัว ระวัง ไป เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห แม่งเลยผมกะจะเอาเท่แล้วเมื่อกี้โอ้โหเสียฟอร์มหมด ไม่น่าทันแล้วอ่ะ ดูทรง น่าเขาเข้าไปกันหมดแล้วอ่ะ เขินเลย เนี่ย <laughs> ตลกแก ทุกคนพร้อมไหมครับผมอุ้ยคนทางซ้ายเรานี่ <laughs> อะไรอะ <laughs> คนทางซ้ายเรานี่ทรงผมคล้ายผมเลยอะโห ลุงคนนี้สักทีเดียว <laughs> เซต เสียงปืนดังอ้าวโหตอนนี้ออกตัวเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับแล้ว speed ไปยังไง เข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยสำหรับนายสมปองตลอนทัวร์ new record ด้วยนะครับไวที่สุดของผมแล้วตอนนี้ ไม่ดูแล้วภาพกีฬามันมันขี้เกียจ นักกีฬาทุกคนเตรียมตัว และเรา ทำอะไรนะ <laughs> เตรียมตัว เซต ลุย อุ๊ยออกตัวได้ดีอีกแล้ว แล้วผมน้ำโด่ง แล้วผมซอย โอ้โหนี่ครับดูไว้นะครับพลังแห่งไขมัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ บึกบึนพลังแห่งไขมันเราจะชนะพลังแห่งกล้ามเนื้อได้หรือเปล่านะครับผมว่าชนะได้เอาเชื่อไหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อกินไม่เคยเหลืออร่อยเหลือเฟือ โอ้ my god ออกตัวได้แย่มาก ผมนำผมนำโอ้โห เกือบไปแล้วเมื่อกี้ถึงจะออกตัวไม่ค่อยน่าดูสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า speed ท้ายเราเนี่ยเอาเรื่องนะ พลังแห่งไขมันครับโอ้โหออกตัวช้าจัดแต่พอวิ่งไปเรื่อยๆเอาแสงเฉย ฝีเท้าผมนี่ไม่เป็นรองใครนะครับ นี่มาดูอีกมุมหนึ่ง จู่ๆเอาพุ่งเป็นท่าโรนัลโต้เขาเส้นชัยไป แลบลิ้นด้วยเห็นไหม <laughs> โอ้โห การแข่งวิ่งในโอลิมปิกนะครับประเทศไทยได้ที่หนึ่งครับนายสมปองตลอนทัวร์นี่ทรงชงธงชาติไทยทุกคนปรบมือครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับกว่าผมจะมาแข่งที่โอลิมปิกได้อะผมต้องเสียค่าสำอางไปเท่าไหร่อะรู้หรือไหมขอบคุณทุกกำลังใจที่มาเชียร์ผมในวันนี้นะครับผมจะเอาเงินสดไปซื้อเครื่องสำอางมาแต่งหน้าต่อตอนนี้เราเปลี่ยนกีฬามาเป็นกระโดดข้ามรั้วแล้วนะครับ ผมน่าจะเด้งได้ดีที่สุดในนี้ ระวังเตรียมตัว ไป เฮ้ยอะไร <laughs> เออ เออ เออเออ เออไปไปพุ่งเหลาเข้าไปโอ้โหเกือบไม่ทันทันหรือเปล่าวะ ผมชนะปะเนี่ยเรียกได้ว่าผิดตับไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่ากลับมาทรงตัวได้มาดูภาพกีฬามันๆครับ เออ มาเอาฮาหรือเปล่าอันนี้ อ่าใช่ แต่ผมโทษได้ เก่งจัดดูดิ โคตรไวอ่ะ มันไวอะไรขนาดนั้นวะมาทุกคนเตรียมพร้อม เราเตรียมพร้อม เซต ไป โดด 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 โดดอุ้ยเอาโหชิบเหวแล้วจะทันไม่ได้พุ่งเหลาเข้าไปก่อน <laughs> มันทันไหมอะมันน่าจะทันอยู่นะครับ เมื่อกี้หมอนั่นเข้าแบบใกล้ๆพร้อมเรามากเลยอะโอ้พระพุทธรูปห่างกันแบบระดับเสี้ยววินาทีอะภาพกีฬามันๆครับ ภาพภาพโอ้โหมาอย่างสวย ภาค <laughs> เนี่ยเนี่ยผู้หญิงผู้หญิงอะเนี่ยกีฬานี้มีชื่อว่าโยนลูกตุ้มมงผมจะทำได้หรือไม่ ไป ไงนะ อ้าว ได้แน่นอน โอ้ย รู้สึกว่ายังไกลไม่พออ่ะ ได้มากกว่านี้ แน่นอน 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 วู้ เรามาพบกับกีฬาที่มีชื่อว่า กระโดดไปไหนล่ะฉันอยู่นี่นะ โอ้โหโดดสั้นจุ๋ๆเลย สั้นมากเฮ้ยแต่ผมได้ที่หนึ่งว่ะ เอาว่ะ ผมว่าผมทำได้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าไอ้รูปร่าง body เรามันส่งเสริมกับกีฬาแบบนี้อยู่แล้ว อย่า ครับ โอ้ยไกลกว่าเดิมเยอะฟาวเปล่าวะ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่เกือบนิดนึง โดดไปถึงแปดกันเลยนะครับโอ้โหโดดถึงแปดอะ โอ้ยคอแทบแตกกู โอ้ยเกือบฟาวนะครับเนี่ย ถึงข้ามรั้วเราจะเป็นรอง แต่ฟักทองที่ต้มไว้เปื่อยยังที่เราชนะได้เพราะว่าตัวเราเบามากเลยนะครับเนี่ยนักกีฬาคนอื่นนะผมบอกแล้วให้กินน้อยๆกินน้อยๆฝึกเยอะๆเนี่ยจริงจังกันหน่อยดิไม่ปลื้มเลยว่ะ เฮ้บเนี่ยตัวเราเบามากนะครับเนี่ย สายนี่สายบ่อใหญ่เหมือนกันนะ โอ้ my god ลำบึก และรอบนี้ผมเอาจริง โอ้ โอ้โหผมโดดยังห่างอ่ะอุ้ยแต่เราที่หนึ่งนะเนี่ย ปรบมือหน่อยครับทุกคน ฮึบ อ้าวแค่นี้ เราได้กำลังใจจากกองเชียร์มาแล้ว อ้าว โคตรเซ็ง เฮ้ยแต่ชนะแล้วครับเนี่ย หากพวกเรากำลังสบายต้องปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายต้องปรบมือพัน เฮ้ยมา ผมมีกำลังใจจากท่านผู้ชมข้างสนามแล้วผมจะทำให้ดีที่สุด โอ้โห ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ แต่ว่าแพ้ เฮ้ยผมอยู่ตรงไหนวะ ไหนอ๋อ โคตรน่ารักกับเราอ่ะเฮ้ยหมอนี่โอ้โหชมพูเลยเหรอเรา น่ารักไหม มารีวิวเครื่องสำอางนะครับว่าจะกันน้ำหรือเปล่า ไป บึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดเด้บึดจำบึดจำ บึดจำบึดจำบึดจำบึดอ่ะบึดจำบึดจำบึดจำบึดผมพลาดยังเยอะ โอ้ my god ไอ้ทางขวา ทางขวามันนำเราไปไกลมากเลยอะ งงตุ้มอะ งงอะไรมีอยู่สองตุ้ม ผมไม่ยอมมันหรอกวะต้องแก้ไม้แก้มือกันหน่อยบนหัวเรานี่ลูกโป่งหรือเปล่าครับ <laughs> เตรียมตัว อืมพุ่งเหลาไปก่อนเลย อืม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 ฮึบฮึบฮึบโอ้พลาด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  จะเบื่อแล้ว ฮึบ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 เฮ้ย ดีกว่ารอบที่แล้ว ได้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 เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ my god ที่หนึ่ง โอ้ ผมให้เดาครับว่าผมอยู่ตรงไหน ซื้อเสื้อเผื่อโต ไป ผู้เข้าแข่งขันในรอบนี้มีทั้งหมดหลายคนนะครับ เหินเบาเขย่าใจไปก่อนต่อด้วยเหินสูงทะลุลม <laughs> วิ ว้ายคนไวเลยไม่มีใครสามารถมาหยุดผมได้ตอนนี้ และข้างหน้ามีที่เหิน โอ้แหกแข้งแหกขาอาชามาช่วย <laughs> อาชาไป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 เต็มตัวทำไมตายจะจะหมุนหมุนไปหมุนมาแล้วเธอไหม <laughs> คิดไม่ออกนะ เออถ้าถ้าไม่ตายละลายน้ำ <laughs> โคตรโหดไงโดดเข้ากระโดดเข้าหลังหลังอะ <laughs> หลังหลังเลยเลย <laughs> นี่ผมหลุดไปแล้วอะตอนนี้ เฮ้ยแล้วคนนี้เขาเช็ดเท้าและเช็ดมือต่อ แทนที่เขาจะเช็ดมือก่อนแล้วค่อยเช็ดเท้านะมือเขาจะได้สะอาด เออเออผิดตับผิดตับซ้ายขึ้นขวาทะแยงขวาทะแยงซ้ายทะแยงขวาแทงซ้ายทะแยงซ้ายทะแยงขึ้นทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงขึ้นทะแยงซ้ายขึ้นทะแยงขวาทะแยงขึ้นทะแยงซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายควัน <laughs> พูดไม่รู้เรื่อง เฮ้ยผมมีพรสวรรค์เรื่องการปีนเขานะเนี่ยขอยากกว่านี้ เฮ้ย บอกให้เช็ดมือก่อนแล้วค่อยเช็ดเท้า จะได้ไม่ต้องมาเช็ดมือที่หลัง เฮ้ยเป็นปะวะ ทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงซ้ายทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงซ้ายทะแยงซ้ายทะแยงขวาทะแยงซ้ายอุ้ยพลาดพลาดทะแยงขวาทะแยงซ้ายโอ้ ไอเวน <laughs> มึงนะมึง ไหนเรามาดูภาพกีฬามันๆสิ เออเอาตัวช้า หาวแล้ว <laughs> มีอีกหลายเกมเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้เล่นนะครับนี่ผมสนใจ boxing เป็นพิเศษเลยนะครับต่อยมวยปั๊บแล้วก็นี่รักบี้ต่อเลยนะครับอุ้ยโอ้มีแต่อันที่ผมอยากเล่นอ่ะอุ้ยอันนี้ก็อยากเล่นอู้มีอยากเล่นเต็มไปหมดเลยอะสำหรับวันนี้และวันนั้นนะครับขอบคุณที่รับชมมากๆเลยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปคลิปต่อไปคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับวนอีกอะ <laughs> สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ ขอเฮ้ยไม่พลาดใช่ไหม ผมไปแล้วนะ บ๊ายบายนะครับขอบคุณที่เชียร์สมปองตลอดทัวร์ด้วยนะ